สำหรับใครที่ลบแอปเป๋าตังไปแล้วไม่ว่าจะใช้โครงการหมดหรือว่ามีการเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่จะทำยังไงข้อมูลจะหายหรือเปล่ามาดูในคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ Nanane Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาด้วยคำถามหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเนื่องจากไปใช้โครงการเราชนะนะคะรับ 7,000 ไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บลบแอปปุ๊บออกไปทันทีเลยนะคะเสร็จทีนี้ในส่วนของเป๋าตังนะคะหลายคนสงสัยว่าแล้วจะทำยังไงนะคะข้อมูลเดิมที่เคยสมัครไว้จะหายหรือเปล่าจะต้องมีการลงทะเบียนใหม่หรือเปล่าเพื่อจะรับสิทธิ์ 2,000 ที่จะมาเร็วๆนี้นะคะคำตอบก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่คุณไปโหลดแอปเป๋าตังมาใหม่แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้ตัว G Wallet นะคะคุณก็สามารถที่จะได้รับสิทธิ์ 2,000 ได้ทันทีเลยนะคะโดยที่คุณนะคะไม่ต้องไปลงทะเบียนหน้าเว็บอะไรใหม่แล้วทั้งสิ้นนะคะข้อมูลจะไม่มีวันหายไปค่ะเนื่องจากเวลามีการเข้าใช้ยืนยันนะคะจะมีการเข้าใช้ผ่านเลขบัตรประชาชนนะคะทุกครั้งที่มีการสมัครเข้าไปเนี่ยรายชื่อของเราจะมีการถูกเก็บข้อมูลไว้แล้วว่าเราได้มีการสมัครโครงการนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยผ่านการสมัครหน้าเว็บมาเรียบร้อยได้รับสิทธิ์เรียบร้อยเคยใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเงิน 2,000 ก็จะสามารถเข้าได้ง่ายๆเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะไปโหลดแอปเป๋าตังมาก็จบนะคะแต่มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับบางคนก็บอกเหมือนกันว่าเคยใช้ค่ะแอปพี่ไม่ได้ตั้งใจจะลบแอปเลยนะคะแต่ว่าบังเอิญค่ะมือถือหายทีนี้เนี่ยหนูจะไปลงทะเบียนใหม่ไหมคะหนูต้องทำอะไรไหมคะคำตอบก็คือเหมือนกันเลยค่ะไปโหลดแอปมานะคะแล้วก็ยืนยันตัวตนสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนทำไปตามขั้นตอนปกติก็จะสามารถใช้แอปได้เหมือนเดิมนะคะข้อมูลไม่หายไปแล้วก็ได้เงิน 2,000 ตามเดิมแน่นอนเลยนะคะซึ่งในส่วนนี้จะต้อง confirm นิดนึงนะคะว่าแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนเครื่องนะต้องบอกว่าเปลี่ยนเครื่องกับเปลี่ยนซิมไม่เหมือนกันนะคะถ้ามีการเปลี่ยนเครื่องนะคะข้อมูลทุกอย่างยังเหมือนเดิมโดยจะมีการยึดจากข้อมูลที่เราลงทะเบียนหน้าเว็บค่ะถ้าเกิดว่าข้อมูลเบอร์มือถือเราเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปกี่เครื่องเราก็จะสามารถเข้าแอปเป๋าตังได้ง่ายๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนเบอร์นี่แหละค่ะเรื่องใหญ่นะคะอย่างที่เนเคยบอกนะคะว่าถ้ามีการเปลี่ยนเบอร์ถ้าเกิดว่าซิมเป็นชื่อของเรานะคะไปขอซิมใหม่เบอร์เดิมได้ขอให้ทำวิธีนี้เป็นวิธีแรกนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนก็ทำคลิปไปนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยให้ไปทำการลงทะเบียนในเว็บที่มีอยู่ปัจจุบันนะคะเพราะว่าปกติเบอร์เนี่ยมันจะมีเปลี่ยนตามโครงการล่าสุดของการภาครัฐที่เรามีการลงทะเบียนไปเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้โครงการเราเที่ยวด้วยกันที่นี่เคยแนะนำไปคลิปที่แล้วเนี่ยตอนนี้มันปิดรับแล้วนะคะเพราะว่าโครงการมันปิดในวันที่ 30 เมษายนเพราะฉะนั้นจะทำแบบคลิปเก่าที่นี่เคยแจ้งไปเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำซิมหายเปลี่ยนเบอร์ใหม่ไปขอซิมใหม่เบอร์เดิมก่อนนะคะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ค่อยทำการเปิดบัญชีแล้วก็สมัครกรุงไทย Next นะคะ เพื่อที่จะเข้ายืนยันผ่านกรุงไทย Next แทนนะเพราะปกติเนี่ยเป๋าตังเนี่ยมันจะให้มีเข้า 2 ช่องทางก็คือผ่านบัตรประชาชน หรือแอปกรุงไทย Next นั่นเองนะคะ แต่สำหรับผู้สูงอายุอ่ะบางทีมันก็อาจจะไม่สะดวกนะคะในการเปิดแอปนะเพราะมันอาจจะอันตรายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็กลับไปใช้เบอร์เดิมก็จะดีที่สุดนะคะสำหรับใครที่จำไม่ได้นะคะว่าเบอร์ที่ตัวเองลงไปอ่ะเบอร์อะไรนะคะ ต้องบอกว่าถ้าจำไม่ได้เนี่ยต้องนึกก่อนว่าโครงการภาครัฐที่เราลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์ล่าสุดคือโครงการอะไรนะณตอนนี้นะคะโครงการล่าสุดเนี่ยคือม33เรารักกันนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ม33เรารักกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเราชนะนะคะ ถ้าคุณได้สิทธิ์เราชนะเบอร์ก็จะอ้างอิงตามเว็บไซต์ที่เราลงในเราชนะนะ ถ้าไม่ใช่เราชนะก็จะเป็นคนละครึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดในระหว่างนี้เนี่ยมีใครไปลงเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ต้องดูว่าอันไหนลงก่อนนะ อันไหนลงหลังสุดนะคะ ย้ำนะคะว่าอันไหนลงหลังสุดก็จะเป็นเบอร์นั้นนะคะ ที่จะมีการส่ง OTP เข้าแอปเป๋าตังนะ แต่นะคะ ถ้าสำหรับใครจำไม่ได้เลยนะคะว่าไม่รู้ลงอะไรก่อนหลังนะคะจำไม่ได้เลยว่าลงไปเบอร์อะไรนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือให้เรานะคะทำการล็อกอินเข้าไปใน G Wallet นะคะ อาจจะไปเอาซิมใหม่เลยก็ได้นะ ซิมอื่นเลยนะคะที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะ หรืออาจจะใช้ซิมที่คิดว่าเราคิดว่าเป็นเบอร์เนี้ยนะคะทำการยืนยันตัวตนถ่ายบัตรประชาชนถ่ายหน้านะคะ จากนั้นก็เข้า G Wallet ได้แล้วเนี่ย step แรกเนี่ยมันจะมีการส่ง OTP ไปยังเบอร์ที่เราล็อกอินเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ step ที่ 2 มันจะมีการส่ง OTP อีกทีนะคะ ซึ่ง OTP ที่ส่งไปรอบที่ 2 นี้นะคะ ให้เราสังเกตเลขท้าย 4 ตัวข้างหลังนิดนึงนะคะว่าเป็นเบอร์อะไร นั่นแหละค่ะคือเบอร์ที่ใช้ในการสมัครโครงการครั้งล่าสุดนะคะ เราก็ไปหาเบอร์นั้นมานะคะ มันจะมีการส่ง OTP ไปที่เบอร์นั้นนะคะ แล้วเราก็ไปเอาข้อความใน OTP ที่ส่งไปเบอร์นั้นแหละ มากรอกเราก็สามารถใช้ G Wallet ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับใครเห็นเบอร์เลขท้ายไม่เคยจำเลขอะไรได้เลยนะคะ ว่า 4 ตัวท้ายเบอร์ใครไม่คุ้นเลยนะคะ บางคนก็มีปัญหาอย่างนี้ วิธีที่เนยจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือให้เอามือถือของเรานะคะ มาทำการกดเบอร์เลขที่มันโชว์อยู่เลขท้าย 4 ตัวนั่นแหละ กดเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปที่ฟังก์ชันในการโทรออกนึกออกไหม ฟังก์ชันในการโทรออกเสร็จปั๊บกดไปเลข 4 ตัวนะคะ ปกติโทรศัพท์เรานะคะ มันก็จะมีการเด้งเสนอชื่อมาให้นึกออกไหมว่าสมมุติว่าเลขลงท้าย 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ ถ้าเรากดเพื่อจะกดเบอร์โทรหาใครสักคนใช่ไหมแล้วเรากด 1 2 3 4 โทรศัพท์ก็จะมีการเสนอชื่อมาให้ค่ะว่าเลขที่มี 1 2 3 4 เนี่ยมีเบอร์ใครบ้างนะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมา พอโชว์ขึ้นมานะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นเบอร์ของใคร เบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่เบอร์น้องนี่แหละค่ะก็จะอยู่แค่นี้ วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็สามารถเอาไปเช็คตามกันดูได้ พยายามหาทุกวิธีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่านี่มีวิธีที่จะอัปเดตนะคะ ในการที่จะทำให้ทุกคนนะคะ เข้าใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะ ทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของแอปเป๋าตังนะ ปกติถ้าใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบลบนะ เพราะช่วงนี้โครงการมาบ่อยทีๆเหลือเกินนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวนะคะ กับอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วแอปเป๋าตังเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ สามารถใช้ในการโอนเงินได้นะคะ สามารถใช้ในการจองการฉีดวัคซีนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปนะ มันจะมีแอป Health Wallet อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังใช้ในการจ่ายค่ากยศได้อีกนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่สามารถใช้ได้ เดี๋ยววันหลังถ้านี้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะ และสำหรับวันนี้ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เป็นไปได้ก็เราก็พยายามหาทางนะคะ ที่จะช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็ไม่อยากออกไปจากบ้านเยอะนะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ มีอะไรก็สอบถามเข้ามานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ